ข้อความในพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายมหาวรรค เนื้อหาอัฏฐสาระคล้ายๆกับคัมภีร์พุทธวงศ์แต่ว่าวิธีการเล่าอาจจะแตกต่างกันบ้างแต่เนื้อหารายละเอียดนั้นคล้ายกัน มหาปทานสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณกุฏิใกล้ไม้กุ่มน้ำเนี่ยณพระเชตวันอารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุมากรูปภายหลังจากเวลาฉันอาหารเสร็จแล้วกลับจากบิณฑบาตแล้ว นั่งประชุมกันในโรงกลมใกล้ไม้กลุ่มน้ำ เกิดสนทนาธรรมกันขึ้นเกี่ยวกับด้วยปุพเพนิวาส ก็คือขันธสันดานที่เคยอยู่อาศัยในกาลก่อน ว่าปุพเพนิวาสขันธ์ที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อนเนี่ย เป็นเช่นนี้หรือว่าแม้เพราะเหตุนี้เป็นการพูดถึงว่าขันธ์ที่เคยดำรงอยู่ในอดีตขันธ์ที่เคยมีอยู่ในอดีตว่าขันธ์ที่เคยมีอยู่ในอดีตเป็นเช่นไรขันธ์ในอดีตนั้นเป็นอย่างไร ซึ่ง ข้อความในสุมังคลวิลาสนีนั้นอธิบายเพิ่มเติมว่า คำที่บอกว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณกเรริกุติหรือกเรริกุตีณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี บอกว่าในพระเชตวันเนี่ยนะมีเรือนใหญ่หรือว่ามีกุฏิใหญ่ๆอยู่สี่หลังด้วยกัน สี่หลังก็คือหลังที่หนึ่งกเรริกุตี อย่างที่สองเรียกว่าโกสัมภกุตี อย่างที่สามก็คันธกุตีแล้วก็สี่สลละคระหรือว่าเรือนไม้สนเรียกว่า เรือนที่สร้างด้วยไม้สนทั้งหลัง แต่ละหลังเนี่ยนะในกุฏิแต่ละหลังเหล่านั้นเนี่ยสำเร็จด้วยการบริจาคทรัพย์หลังละแสน หลังละ100,000 100,000สมัยนั้นก็ มูลค่ามหาศาลเนี่ยนะ ซึ่งสมัยก่อนนั้นอ่ะ ก็คือ คูณร้อยเท่าอ่ะแทบจะคูณร้อยเท่าอ่ะ พันมูลค่าของกุฏิแต่ละหลังนั้นสูงมาก ในสี่หลังนั้นพระเจ้าประเสนทิโกศลสร้างสละละคระ ก็คือเรือนที่สร้างด้วยไม้สนใช้ไม้สนทั้งหลังเนี่ยนะมาสร้าง ส่วนสามหลังที่เหลือเนี่ยนะกเรริกุตีโกสัมภากุตีพระคันธกุตีนั้นอนาถปิณฑิกะเป็นผู้สร้าง โรงกลมเนี่ยนะที่พระภิกษุท่านนั่งฉันหลังจากฉันเสร็จแล้วท่านกลับมานั่งสนทนา เกี่ยวกับเรื่องปุพเพนิวาสนะเกี่ยวกับเรื่องขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในกาลก่อน เป็น เป็นโรงกลมที่อยู่ระหว่าง ธรรมศาลาคือศาลาใหญ่ที่ประชุมฟังธรรมของประชาชนกับพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้ามันจะมีโรงกลมอยู่โรงหนึ่ง เรียกว่าโรงกลมนะสร้างแบบกลมๆใช้เสาหลายๆเสา นะอาจจะ ก็คือกลมแล้วก็สามารถมุงนะหลังคาสามารถใช้ไม้ก็ได้กระเบื้องก็ได้ พระภิกษุเหล่านั้นท่านบอกว่าปุเพนิวาสปฏิสังยุตา ก็คือพูดคุยด้วยธรรมมีกถาที่ประกอบด้วยปุเพสันนิวาส กล่าวคือขันธสันดานที่เคยอยู่อาศัยในชาติก่อน ว่าในชาติก่อนที่แล้วนะชาติก่อนหนึ่งชาติสองชาติสามชาติสี่ชาติห้าชาติ10ชาติร้อยชาติพันชาติแสนชาติหลายๆแสนชาติเป็นต้น นะทีนี้คำพูดนั้นเป็นคำพูดปรารภบอกว่า ปุเพนิวาสขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในกาลก่อนนั้นเป็นเช่นนี้เป็นเช่นนี้ แต่ว่าคำว่าปุเพนิวาสเนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในกาลก่อน อันนี้หมายถึงอะไรหมายถึงปุเพนิวาสานุสติญาณของพระทศพล นะเน้นพิเศษว่าเป็นการพูดคุยถึงพระญาณของพระพุทธเจ้าที่สามารถระลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตได้อย่าง ครบถ้วนเนี่ยนะ บอกว่าปุเพนิวาสญาณญาณที่ระลึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่ในการก่อนของพระทศพลเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์จริงๆส่วนมีคำถามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องระลึกชาติได้เนี่ยนะผู้ที่ระลึกชาติได้เนี่ยท่านแบ่งออกเป็น5กลุ่มคือตั้งคำถามว่าใครมั่งที่ระลึกชาติได้ ใครมั่งที่ระลึกไม่ได้ ระลึกแบบมีฌานอภิญญารองรับนะไม่ใช่สักแต่ว่าจำชาติกำเนิดได้แค่ชาติสองชาติไอ้ประเภทแบบเนี้ยไม่ประสงค์เอา คือพวกที่ระลึกชาติได้ชาติหนึ่งชาติสองชาติแบบธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยนะ บางกลุ่มที่บอกว่าอดีตชาติตัวเองไปเป็นใครอยู่ที่ไหนเมื่อไรอย่างไรเนี่ยนะไอ้ถ้าธรรมดาแค่เนี้ยแค่หนึ่งชาติสองชาติไม่จำเป็นต้องเอามากล่าวณที่นี้ อันนี้เน้นพิเศษพวกที่ระลึกชาติได้เป็นหลายๆกัปเนี่ยนะระลึกได้เป็นแสนแสนชาติ บอกว่าผู้ที่ระลึกชาติได้นั้นคือหนึ่งพวกเดรัจฉีนักบวชนอกศาสนาเขาก็ระลึกชาติได้ สองพระสาวกของพระพุทธเจ้าก็ระลึกชาติได้ อย่างที่สามพระปัจเจกพระพุทธเจ้าก็สามารถระลึกชาติได้โดยที่สุดพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ ระลึกชาติได้ นี่ตั้งคำถามว่านักบวชนอกศาสนาที่เรียกว่าเดียรถีไม่ได้อยู่ในพระพุทธศาสนา เขาเหล่านั้นน่ะพวกไหนระลึกชาติได้ บอกว่าพวกเดรัจฉีฤาษีนอกศาสนาที่ระลึกชาติได้นั้นผู้นั้นจะต้องเป็นคนดีที่เรียกว่ากรรมวาที เป็นนักบวชที่มีกรรมสกตารู้กรรมรู้ผลของกรรมเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมกล่าวทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและผลอย่างเช่นบางชาติเนี่ยนะฤาษีพระโพธิสัตว์เนี่ยนะพระโพธิสัตว์ท่านก็สมัยที่ไม่มีพุทธศาสนาท่านก็ระลึกชาติได้เนี่ยนะ ลักษณะเนี่ยตอนที่ไม่มีพุทธศาสนาในช่วงนั้นน่ะที่ท่านบวชนั้นก็เรียกว่าเป็นกลุ่มเดียรถีเพราะเดียรถีก็คือไม่นับเนื่องในพระพุทธศาสนาผู้นั้นจะเป็นใครก็ตามถ้ายังไม่อยู่ในขอบข่ายพระพุทธศาสนาบุคคลนั้นก็เรียกว่าเดียรถี เพราะฉะนั้นพวกเดียรถีเนี่ยระลึกชาติได้40กัปคือพวกนี้รู้อดีตได้40กัปรู้อนาคตได้40กัประลึกเกินกว่านั้นไม่ได้ ระลึกได้ไม่เกิน40กัป ส่วนพระสาวกทั่วไปโดยมากระลึกได้ แสนกัปเช่นพระอานนท์เป็นต้นเนี่ยท่านระลึกได้ประมาณแสนกัป พระอัครสาวกคือพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเป็นต้นเนี่ยนะท่านทั้งสองนั้นระลึกได้1อสงไขยกับอีกแสนกัป ส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้าระลึกได้2อสงไขยแสนกัปพระปัจเจกนั้นระลึกได้เยอะ นะ2อสงไขยแสนกัปแสดงว่าระลึกได้เริ่มตั้งแต่ตั้งความปรารถนา เช่นท่านตั้งความปรารถนาที่จะสำเร็จเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าได้นั้นต้องใช้เวลา2อสงไขยแสนกัปอันท่านก็ระลึกได้จวบจน จุดเริ่มต้นในการตั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าของท่าน ส่วนพระพุทธเจ้าทั้งหลายระลึกชาติได้ไม่มีกำหนดว่าจะต้องเท่านั้นต้องเท่านี้ระลึกได้ไม่มีที่สิ้นสุดสุดแท้แต่พระองค์ประสงค์ แปลว่าเนื่องด้วยอาวัชนะพระองค์จะระลึกเท่าไรเมื่อไรแค่ไหน ก็ได้สมประสงค์ทุกประการ ทำไมล่ะเพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีบุญเนี่ยนะเป็นผู้ที่สั่งสมบารมี ส่วนวิธีการระลึกนะวิธีการระลึกนั้นพวกนักบวชนอกศาสนาทั้งหลายพวกกลุ่มเดรัจฉีทั้งหลายที่ระลึกชาติได้ พวกนี้ระลึกตามลำดับเท่านั้น นะ พวกนี้จะค่อยๆระลึกแบบอะไรนะค่อยๆนั่งนึกถอยหลังไปเรื่อยๆค่อยๆนึกค่อยๆนึกค่อยๆนึกไปเรื่อยๆถ้าหากว่าเกิดไปสับลำดับเข้าไม่ได้ หมายความว่าสมมติว่ามันมีสมมติว่าระลึกไปถอยไปอดีต100ชาติเนี่ยนะก็ต้องระลึก1 2 3 4 5 6 7 8 9ค่อยๆไล่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆตามลำดับถ้าไประลึกว่าเอ๊ะอยากจะรู้แค่เมื่อ10ชาติที่แล้วเป็นอะไรเมื่อ100ชาติที่แล้วเป็นอะไรเมื่อหมื่นชาติที่แล้วเนี่ยทำอะไรเมื่อแสนชาติที่แล้วเนี่ยไปทำอะไรมา แวบไปอย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องค่อยๆแบบอะไรนะประเภทแบบต้องถอยโดยลำดับนะต้องค่อยๆมาเท่าไหร่ก็ต้องถอยค่อยๆถอยพวกนี้เดรัจฉีเนี่ยมีความสามารถเท่านั้น เพราะฉะนั้นพวกเดรัจฉีเนี่ยนะถ้าหากว่าระลึกไปจนถึงว่าอดีตเคยเป็นอสัญญาสัตว์พวกนี้เงียบเลยระลึกต่อไปอีกไม่ได้เนี่ยนะจบเลย นะก็ระลึกเลยไปกว่านั้นไม่ได้เช่นเพราะอสัญญาสัตว์ นั้นจะต้อง อยู่ในนั้นเนี่ยประมาณ500มหากัป นะพวกอสัญญาสัตว์เนี่ย ไม่มีจิตเจตสิกไม่มีความรู้สึกนึกคิดประมาณ500มหากัป พวกนี้ก็ระลึกไปถึงว่า อดีตนี่มันศูนย์เนี่ยมันก็ อย่างเช่นพวกเราที่มันเกิดจากความว่างๆชนิดหนึ่ง มาจากความว่างๆชนิดหนึ่งจึงทำให้เกิด เพราะฉะนั้นพวกนี้ท่านบอกว่า ไม่เห็นความเป็นไปของขันธ์เหมือนนกเนี่ยตกลงไปในตะข่ายเหมือนคนพิการตกไปในหลุมคือนึกอะไรต่อไปไม่ได้เนี่ยนะคนพิการเนี่ย อุตส่าห์คลาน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 ไปตกหลุมเข้าเป็นหลุมใหญ่ขึ้นไม่ได้เลยจบเลยพวกนี้เดรัจฉีบางพวกก็เป็นเช่นนั้นไม่สามารถระลึกข้ามลำดับได้ ค่อยๆระลึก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 พอระลึกไปเนี่ยนะมันเหมือนอะไร ถ้าเปรียบเหมือนเทปคาสเซ็ตเนี่ยนะไอ้พวกนี้กรอกลับมันต้องค่อยๆกรอถอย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 พอไปเจอช่วงไหนว่างที่ไม่ได้บันทึกนะ ก็เลยเงียบเลยก็นึกว่าจบแล้วหมดแล้วก็นึกว่าเริ่มต้นณจุดตรงนั้นอ่ะมันก็เหมือนกับว่าใสๆไม่ได้บันทึกอะไรแต่ถ้าระลึกไปอีกมันก็มีเรื่องถอยไปอีกแต่จะระลึกเรียกว่าข้ามลำดับเนี่ยนะเรียกว่าข้ามแท็กเป็นต้นเนี่ยถ้าเล่นเล่นอะไรนะเล่นคอมพิวเตอร์เล่นMPCD พวกนี้ก็บอกกระโดดข้าม track ไม่ได้ต้องค่อยๆถอย แล้วก็แบบแม้แต่ไปแบบช้าๆด้วยนะเหมือนคนตาบอดใช้ไม้เท้านำหน้า พอไปได้นะระลึกได้จำได้อะไรได้ แต่ว่าไอจะไปชัดเจนแจ่มใสอะไรมากมายไม่ได้ เพราะฉะนั้นการระลึกถึงปุพเพนิวาสคือการระลึกชาติได้ของพวกเดรัจฉี เป็นเหมือนกับคนตาบอดที่เดินไปด้วยปลายไม้เท้านะก็เดินไปได้ระลึกป๊อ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 กไปได้ เปรียบเหมือนอะไรเหมือนธรรมดาคนตาบอดเมื่อยังมีคนถือปลายไม้เท้าอยู่ก็ย่อมเดินไปได้ เมื่อไม่มีก็นั่งอยู่ณที่นั้นนั่นเองพวกเดรัจฉีก็ฉันนั้นเหมือนกันแล เพราะฉะนั้นสามารถจะระลึกได้ตามลำดับเว้นลำดับเสียแล้วไม่สามารถจะ ระลึกได้ค่อยๆถอยไป1ชาติ2ชาติ3ชาติ10ชาติค่อยๆถอยไปเนี่ยนะมันจะไปกระโดดข้ามอ่ะนะเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนกระโดดพับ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 ไปเลยไม่ได้ต้องค่อยๆถอยไปเนี่ยนะ สำหรับพระสาวกทั้งหลายก็ระลึกตามลำดับขันธ์ได้ครั้นถึงความเป็นผู้ไม่มีความรู้สึกก็ไม่สามารถเห็นความเป็นไปของขันธ์ของตัวเองได้โดยปกตินั้นพระสาวกทั่วๆไปเนี่ยก็ระลึกได้เยอะละแต่ถ้าไประลึกถึงตอนที่เป็นอสัญญาสัตว์ ในภพชาติที่ไม่มีจิตเจตสิกเนี่ยนะตอนนั้นก็ระลึกต่อไปอีกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นชื่อว่าการอันไม่มีแห่งขันธ์ทั้งหลายของสัตว์ผู้ท่องเที่ยวไปสู่วัฏฏะเหล่านั้นย่อมไม่มี แต่อสัญญภพย่อมเป็นไป500กัปเพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายก้าวล่วงการประมาณเท่านี้ตั้งอยู่ในคำแนะนำอันพระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงประทานแล้วย่อมระลึกถึงข้างหน้าได้เหมือนท่านพระโสภิตะฉะนั้น พระโสภิตะนั้นเป็นเอตทัคคะในเรื่องการระลึกชาติ มันก็ระลึกระลึกไปเรื่อยๆระลึกได้เยอะมากเลย เมื่อระลึกไปเนี่ยอดีตท่านเคยเป็นอสัญญาสัตว์อยู่500กัปพอระลึกไปถึงอสัญญาสัตว์ท่านก็ระลึกไปได้เป็นกัปๆไปแล้วเอ๊ะทำไมมันยังศูนย์อยู่เหมือนกับศูนย์อยู่แบบนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าระลึกต่อระลึกต่อระลึกต่อแล้วท่านระลึกทะลุ500กัปนั้นออกไป500กัปที่ไม่มีจิตเจตสิกนั้นแล้วระลึกถอยต่อไปอีกได้ อันนี้พระโสภิตะจึงเป็นเอตทัคคะในเรื่องการระลึกชาติเพราะไอ้การระลึกชาติเนี่ยนะมันเป็นที่ตั้งแห่งมิจฉาทิฏฐิได้ อย่างบางพวกเนี่ยระลึกถึงไปถึงอสัญญาสัตว์ที่มันไม่มีจิตเจตสิกก็เหมือนว่าสัตว์เพิ่งผุดขึ้นเพิ่งอุบัติขึ้นจากไม่มีเลยนะศูนย์ศูนย์แล้วมามีขึ้นเขาเรียกว่าอธิจจสมุปปนทิฏฐิ ถ้าสำหรับผู้ที่ไม่ศึกษาคำสอนให้ดีๆเนี่ยนะพวกนี้จะเป็นอธิจจสมุปปนทิฏฐิขนาดระลึกชาติได้เพราะระลึกได้สมมติว่าเมื่อล้านชาติที่แล้วเนี่ยเป็นอสัญญาสัตว์พอระลึกไปถึงประมาณล้านชาติไปแล้วหลังจากนั้นไปก็ระลึกอะไรไม่ได้แล้วก็บอกโอ้ยสัตว์ที่พวกเรานะเพิ่งเกิดครั้งแรกเมื่อล้านชาติที่แล้วอย่างเงี้ย อันนี้นี่กลุ่มหนึ่งไอ้พวกนักเดาก็มีพวกนักเดาก็เอ้าชาติที่แล้วจำได้ไหมล่ะเมื่อชาติที่แล้วจำไม่ได้มันก็ต้องไม่มีเมื่อไม่มีเราพวกเราก็เพิ่งเกิด นะพวกเราก็เพิ่งมีพวกนี้ไม่เชื่อเรื่องอดีตชาติอะไรทั้งนั้นกลุ่มนี้ก็เรียกว่ากลุ่มอธิจจสมุปปนทิฏฐินั่นเอง แต่ว่าสำหรับพระสาวกทั้งหลาย ผู้ที่ผ่านการอบรมพิจารณาโดยความเป็นขันธ์ธาตุอายตนะเข้าใจกรรมวัฏวิปากวัฏกิเลสวัฏรู้เห็นความเป็นไปแห่งจุติและปฏิสนธิพวกนี้จะระลึกชาติรู้กรรมรู้ผลของกรรมความเชื่อมโยงพวกนี้จะไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยนะเพราะอยู่บนพื้นฐานของยะถาภูตญาณทัศนะเพื่อสัจจานุโลมิกญาณนะพวกนี้จึงรู้วัตตะรู้ วัตตะรู้นิวัตตะรู้ปวัตตะรู้อัปปวัตตะรู้ความเป็นไปแห่งสังสารวัฏรู้ความดับแห่งสังสารวัฏเนี่ยนะ พันธสาวกทั้งหลายนั้นท่านก็ระลึกชาติได้แต่ก็อยู่ในวิสัยของท่านโดยทั่วไปโดยมากระลึกได้ประมาณ แสนกัปเนี่ยนะระลึกได้แสนกัปโอ้แสนกัปนี่ก็เก่งแล้วเนี่ยนะ ของเราเนี่ยขนาดว่าอ่านพระไตรปิฎกอ่านแล้ววางแล้วก็ลืมเลยเหมือนกัน อ่านหน้าเรียกว่าไม่ต้องไปแสนกัปอะไรที่ไหนหรอกเนี่ยอ่านหน้าหลังไอ้หน้าก่อนเนี่ยลืมไปหมดแล้วไม่รู้มันว่าอะไรบ้างก็ไม่ทราบจำไม่ได้แล้วพันจะว่าระลึกชาติอะไรเลยเนี่ยนะ ตกปากรับคำใครก็ลืมเลยนะพูดเสร็จไอตอนนั่งนึกได้ลุกแล้วก็ลุกเลยอย่างเงี้ยนะลืมไปหมดเลยเนี่ยลักษณะเนี้ยเพราะฉะนั้น บุคคลทั่วๆไประลึกอะไรไม่ค่อยได้ทรงจำอะไรไม่ค่อยได้เพราะสติเนี่ยนะตรงเนี้ยการระลึกชาติได้ก็คือ หวนระลึกได้ ท่านเปรียบเหมือนอะไรเปรียบเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดการระลึกชาติก็เหมือนอย่างว่า บุคคลคนหนึ่งเนี่ยนะไปธุระที่อื่น นะตื่นเช้ามาแล้วออกไปธุระที่อื่นทำไปธุระทั้งวัน ตกตอนเย็นมาก็มานั่งที่บ้านแล้วก็ระลึกทบทวนดูว่าตัวเองไปที่ไหนไปทำอะไรที่ไหนไปพูดไปทำอะไรคนที่ระลึกชาติมันจะคล้ายๆแบบนั้นเรียกว่าเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดที่ตัวเองผ่านมา เนี่ยนะนั่นแหละเรียกว่าลักษณะการระลึกชาติได้ไม่ใช่เหมือนกับนั่งดูทีวีนะไม่ใช่ลักษณะแบบนั้นเหมือนเปิดวิดีโอดูว่าเหตุการณ์ภาพเป็นภาพเป็นสีเป็นเสียงอ่ะไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่าระลึกได้ทรงจำไว้ได้ไม่เบลอไม่เลอะไม่เลือนนั่นเองเรียกว่าระลึกชาติได้ สำหรับพระอัครสาวกทั้งสองพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านตรวจดูจุติและปฏิสนธิแล้วระลึกชาติได้ นะท่านสำรวจว่าเมื่อจุติจากจุดนั้นเนี่ยปฏิสนธิต่อที่ไหน และเชื่อมโยงอย่างไรเพราะฉะนั้นท่านใคร่ครวญโดยจุติและปฏิสนธิเรียกว่าเริ่ม สมมติว่าท่านระลึกข้ามชาติได้ แต่ว่าแต่ละชาติต้องเปิดม้วนตอนต้นคือเริ่มตั้งแต่ปฏิสนธิณชาตินั้นน่ะเช่นว่าเมื่อแสนชาติที่แล้วเนี่ย ท่านปฏิสนธิเป็นอะไรแล้วจากปฏิสนธิไปจนถึงจุติมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเรียกว่าต้องเริ่มจากปฏิสนธิไปหาจุติเรียกว่าจะต้องแบบเหมือนกับว่า อะไรนะ มันล้วงเอาแต่เฉพาะรายละเอียดไม่ได้ นะมันจะต้องเริ่มต้นเนี่ยนะ จะต้องเริ่มต้นค่อยๆฟังมาเรื่อยๆอ่ะเหมือนอะไรเหมือนว่าคิดง่ายๆว่า พวกเราเนี่ยพวกที่เปิด MP เนี่ยนะโดยธรรมดาโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้าแทร็กสัก30นาทีเนี่ยนะเราจะล้วงเอาฟังแค่นาทีที่20ไม่ได้ จะต้องฟังตั้งแต่นาทีที่1 2 3 4ไล่ไปจริงๆอ่ะอยากรู้แค่นาทีที่20เท่านั้นแหละแต่จะต้องเปิดตั้งแต่นาทีที่1ไปจนถึงนาทีที่20จึงจะรู้ว่าไอ้นาทีที่20มันคืออะไร ล้วงเอาเฉพาะตรงจุดไม่ได้หรือเหมือนหนังสือเนี่ยนะ สมมติถ้าเราอยากจะรู้แค่หน้า30เท่านั้นแหละจะต้องเปิดตั้งแต่หน้า1อ่านแต่หน้า1หน้า2หน้า3หน้า4หน้า5จนถึงหน้า30อ๋อที่อยากรู้อาจคือรู้จุดนี้เท่านี้แหละ แล้วจะต้องอ่านต่อไปอีกเนี่ยนะเรียกว่าอ่านทั้งเล่มเหมือนกันเถอะจึงจะรู้ พวกนี้เขาเรียกว่าต้องใคร่ครวญตั้งแต่เริ่ม เชื่อมต่อในภพหนึ่งมาอย่างไรที่สุดของภพนั้นเป็นยังไงต้องรู้รายละเอียดพวกนี้ก็ถือว่าปัญญานั้นไม่ได้ละเอียดพอไม่ละเอียดพอที่จะเจาะอะไรแล้วก็เข้าใจไม่ผิดพลาดเพราะไม่งั้นท่านจะต้องค่อยๆทบทวนก่อนไปยังไงมายังไงเรื่องราวเป็นยังไงไม่ขนาดแม่นยำถึงขนาดว่าอ๋อตรงนั้นน่ะเหรอมีองค์ประกอบอย่างไรเข้าใจละเอียดละออขนาดนั้นไม่ใช่วิสัยของพระอัครสาวกไม่ใช่วิสัยของพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่สำหรับพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่ต้องไปตรวจตราเรื่องจุติเรื่องปฏิสนธิเรื่องอะไรทั้งนั้น พระองค์ประสงค์จะเห็นฐานะใดๆก็เห็นฐานะนั้นทันที เอาแค่ความคิดแวบหนึ่งตรงนั้นมาก็ได้หมายความว่าดึงจากข้อความจากตรงไหนก็ได้ในสมมติว่าเสี้ยวชีวิตตั้งแต่อดีตไปเมื่อหลายๆแสนกัปหลายๆล้านกัปหลายๆอสงไขยกัปหยิบเอาเฉพาะบางเรื่องมาเล่าก็ได้ อย่างเช่นเนี่ยเกี่ยวกับพุทธวงศ์เนี่ยเห็นชัดพระองค์หยิบมาในสมัยนั้นนะพระพุทธเจ้า ตันหังทีปังกรเมื่อสี่อสงไขยแล้วก็ไม่ต้องสนใจว่าไอ้ระหว่างนั้นน่ะหนึ่งอสงไขยคืออะไรแล้วหยิบรายละเอียดเมื่ออสงไขยถัดมาที่มีพระพุทธเจ้าโกณทัญญะแล้วก็ถัดมาอีกไม่มีพระพุทธเจ้าไม่ต้องไปสนใจที่เหลือเอามาถัดเอาในกัปที่มีอสงไขยที่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสี่องค์พระพุทธเจ้ามังคละโสภิตะเป็นต้นแล้วก็ ไม่ต้องไปสนใจอีกแสนอีกหนึ่งอสงไขยแล้วมาล้วงเอาตอนที่พระพุทธเจ้าอโนมัทสีเกิดขึ้นแล้วก็ล้วงมาอีกแสนกัปเนี่ยนะล้วงมาเมื่อ 30,000 กัปล้วงมาเมื่อ 18,000 กัปล้วงมาเมื่อ94 กัป 93 กัป 92 กัป 91 กัปหรือล้วงมาแม้กระทั่งว่าเมื่อ31 กัปที่แล้วล้วงมาว่าต้นกัปเนี่ยเรียกว่าหยิบเอาเฉพาะบางเรื่องบางเรื่องบางเรื่องไม่ต้องไปไล่ทบทวนตามลำดับทั้งหมดอันนั้นเป็นวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ เพราะฉะนั้น เปรียบอุปมาว่าการระลึกชาติได้ของพวกเดรัจฉีนี่นะมันสว่างเหมือนแสงหิ่งห้อย มันก็พอเห็นอะไรได้นิดๆหน่อยๆแต่ก็เหมือนใช้แสงหิ่งห้อย นะพูดไปแล้วยิ้มเลยนะขำเลยโอ้แสงหิ่งห้อยพวกเราบอดสนิท นะ หิ่งห้อยกับบอดสนิทเนี่ยไหนดีกว่ากัน พูดเหมือนว่าโอ้ยแหมมันนะทำไมสว่างน้อยจังเลยอะไรเงี้ยนะที่ไหนได้เราบอดสนิทนะกันนะ ลึกอะไรก็ไม่ได้ นะเมื่อ3 ปีที่แล้วเวลาเดียวกันนี่เราทำอะไรที่ไหน มันคิดยากกันนะ แล้วเมื่อ10 ปีที่แล้ววันเวลาเดียวกันเนี่ยทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร โอ้โหนี่เรื่องมันยาวเลยนะต้องไปเปิดปฏิทินดูต้องไปลำดับเหตุการณ์โอ้เรื่องยาวเลยแหละนะใช้เวลาให้ทบทวน3 วันไม่รู้จะนึกออกหรือเปล่าไม่ทราบ ต้องให้แผนกสอบสวนเข้ามาค่อยถามให้ นะถ้าแผนกสอบสวนนะเขาวิธีเขามีวิธีให้ระลึกนั่น บอกผมจำไม่ได้เอาไม่ได้เป็นไรค่อยๆตอบตามคำถามที่ถามกันแล้วกัน เขาจะค่อยๆฟอกคำถามถามถามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวพวกนั้นมันก็จำได้หมดละเขามีวิธีถามเหมือนกันถามให้ระลึกได้ นั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยขออภัยพวกเดรัจฉีเนี่ยระลึกได้เหมือนกับแสงหิ่งห้อย ส่วนของพระสาวกทั้งหลายเช่นกับแสงประทีปเหมือนกับคนถือคบเพลิงอ่ะนะ ตอนกลางคืนเนี่ยเวลาจะเดินไปดูอะไรก็เปิดส่องคบเพลิงไป ใช้คบเพลิงใช้ประทีป สำหรับพระอัครสาวกเช่นกับดาวประกายพฤกษ์คือดาวที่มันสว่างมากนะ ส่วนสำหรับพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทั้งหลายการระลึกชาติได้ของท่านเนี่ยชัดเจนเหมือนกับแสงแห่งพระจันทร์ แต่สำหรับพระพุทธเจ้าทั้งหลายการระลึกชาติของพระองค์เช่นกับ สุริยมณฑลพันดวง ดวงอาทิตย์ถ้าขึ้นพร้อมกันส่องสว่างพันดวงพร้อมกันเลยเนี่ยจะสว่างขนาดไหนฉันใดพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ฉันนั้นพระพุทธเจ้านั้นการระลึกชาติไม่มีการกำหนดว่าร้อยชาติพันชาติแสนชาติร้อยกับพันกับแสนกับหรือหนึ่งอสงไขย10ร้อยพันหมื่นล้านอสงไขยนะพระองค์ระลึกได้หมดเลย และการระลึกของพระพุทธเจ้านั้นนะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งย่อมไม่มีการผิดพลาดไม่มีการผิดพลาดแม้เพียงเท่าปลายขนทราย นั้นพระพุทธเจ้าเทศเนี่ยนะ45 ปีบอกภิกษุวันก่อนเราบอกผิดไป พลาดไปนิดหนึ่งเราไม่มีนะสำหรับของพระพุทธเจ้าไม่มีแม้แต่นิดเดียวความผิดพลาดแม้ปลายขนทรายไม่มีสำหรับพระพุทธเจ้า และไม่ขัดข้องไม่มีติดขัดด้วยเนี่ยนะหมายความว่าไม่มีสะเทือนบอกโอ้ยเนี่ยภาวะกดดันพระองค์ป่วยแล้วลึกไม่ได้หรอกลืมไปหมดแล้ว ตอนนี้ไข้ขึ้นตอนนี้อาพาธอะไรอย่างเงี้ยนะไม่มี เมื่อไรที่ไหนอย่างไรก็ไม่ติดไม่ขัดอันนั้นเรียกว่าอนาวรณญาณเพราะทุกอย่างของพระพุทธเจ้าจะไม่มีติดขัดทั้งหมด อันนั้นเป็นอนาวรณญาณเป็นความสามารถเฉพาะพระพุทธเจ้า นะทุกอย่างประสงค์จะรู้อะไรรู้ได้โดยที่ไม่ติดขัดพันพระองค์จะประสงค์จะรู้ทุกข์ก็รู้โดยไม่ติดขัดประสงค์จะรู้สมุทัยนิโรธมรรคไม่มีติดขัดประสงค์จะรู้อัตถธรรมนิรุตติปฏิภาณปฏิสัมภิทาก็ไม่ติดขัดประสงค์จะรู้อาสาธารณญาณทั้งหกก็ไม่ติดขัดเนี่ยนะประสงค์จะรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็อาวัชนะแล้วก็ถูกต้องแม่นยำไม่มีผิดพลาดเนี่ยนะ สุดแท้แต่พระองค์ประสงค์ เพราะฉะนั้น การระลึกชาติของพระองค์นั้นนะสุดแท้แต่ความนึกคิดประสงค์จะรู้แต่อย่าลืมว่าทุกอย่างทุกความคิดของพระพุทธเจ้าถูกกำกับด้วยปัญญา ถูกกำกับด้วยสัพพัญญุตญาณเนี่ยนะสัพพัญญุตญาณเนี่ยเป็นตัวควบคุมทั้งหมดควบคุมระบบความคิดของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเนี่ยนะ เพราะทั้งวจีกรรมคำที่พระพุทธเจ้าพูดก็ถูกควบคุมด้วยสัพพัญญุตญาณ นะถูกกำหนดด้วยสัพพัญญุตญาณ แม้กระทั่งกายกรรมการขยับตัวทุกอย่างของพระพุทธเจ้าถูกกำหนดด้วยสัพพัญญุตญาณกายกรรมทั้งหมดคล้อยตามพระญาณวจีกรรมมโนกรรมทั้งหมดคล้อยตามพระญาณเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์แม้แต่นิดเดียว ไม่มีสำหรับพระพุทธเจ้า เพราะ อนุภาพของอาวัชนะของพระองค์นั้นไม่ธรรมดาอาวัชนะของพระพุทธเจ้านั้นเช่นกับสัพพัญญุตญาณนะสัพพัญญุตญาณนี่เกิดที่ชวนะอาวัชนะเนี่ยนำหน้าสัพพัญญุตญาณเพราะฉะนั้นสุดแท้แต่ว่าพระองค์จะไตร่ตรองที่จะเห็นอะไรที่จะพิจารณาอะไรเพราะฉะนั้นแค่ อาวัชนะปั๊บเนี่ยนะชวนะก็รู้เลยว่าเรื่องนั้นน่ะคืออะไร นะแค่นึกถึงปั๊บ ชวนะคือความคิดนั้นบอกได้เลยว่าสิ่งนั้นคืออะไรแล้วก็ไม่มีผิดไม่มีพลาดเพราะฉะนั้น พระอริยสาวกสมัยก่อนเนี่ยนะอย่างแม้กระทั่งว่า เขาเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเป็นเรียกว่าไม้แก่นจริงๆบอกว่าถ้าคนที่เสาะแสวงหาไม้แก่นทำไมมาหากิมาหาที่กิ่งที่ใบ คือแต่ละท่านให้ค่าตัวเองเท่ากับกิ่งกับใบเท่านั้นเอง กิ่งเล็กกิ่งน้อยใบเท่านั้นแหละไม้แก่นต้องไปหาที่พระพุทธเจ้าทุกอย่างอยู่ที่พระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นให้เอาความสมบูรณ์ทุกอย่างจากพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นพระองค์นั้นจึง มีปุพเพนิวาสานุสติญาณการระลึกชาติเล่นไปในอดีตได้ไม่ติดไม่ขัดดุจลูกศรเหล็ก อันนั้นลูกศรที่ทำด้วยเหล็กเนี่ยนะเหล็กกลมๆแล้วก็ คิดง่ายสมัยนี้เขาใช้คำว่าลูกปืนเนี่ยนะ เล่นไปได้อย่างฉับพลันในกองใบไม้ที่ผุดุจอะไรดุจอินทวัชระ อาวุธเพชรของพระอินทร์เนี่ยนะอาวุธประดุจเพชรของพระอินทร์เนี่ยซัดไปบนยอดเขาสิเนรุเพราะทะลุทำลายแตกกระจายได้หมดเลยไม่มีติดไม่มีขัดประดุจอะไร ก็บอกว่า ดุจลูกปืนนั่นแหละนะแล่นไปได้อย่างไม่ติดแล่นไปได้อย่าง ไม่คล่องไม่ขัดนั่นเอง อันนั้นเป็นวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้เกี่ยวกับเรื่องการระลึกชาติได้นะทวนอีกครั้งว่าการระลึกชาตินั้นมีอยู่ผู้ที่ระลึกชาติไอ้พวกที่จำชาติกำเนิดได้ระลึกได้แค่ชาติสองชาติพวกนี้ไม่พูดถึงพวกที่ระลึกได้ใน ขอบเขตระลึกได้40 กัปคือกลุ่มเดรัจฉีไม่เกินเนี้ย สองกลุ่มพระสาวกทั้งหลายระลึกได้ประมาณไม่เกินแสนชาติอันนี้โดยมากนะแต่หลายท่านระลึกได้เป็นอสงไขยเช่นพระภากุลเนี่ยระลึกได้เป็นอสงไขย แล้วก็ต่อไปอีกเนี่ยนะ พระอัครสาวกก็ระลึกได้อสงไขยแสนกัปหรือพระปัจเจกพุทธเจ้าระลึกได้สองอสงไขยแสนกัปสำหรับพระพุทธเจ้าไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยนะ สิ่งที่ควรรู้มีประมาณเท่าใดพระญาณของพระพุทธเจ้าก็รู้สิ่งที่ควรรู้มีประมาณเท่านั้นเนี่ยนะแต่อย่าลืมว่าโดยมากพระองค์ไม่เล่าเพราะอะไร สิ่งที่พระองค์เล่าก็คือสิ่งที่เกื้อกูลต่อวิปัสสนาอริยมรรคอริยผล นิพพานเท่านั้นแหละเนี่ยนะ ไม่งั้นเนี่ยก็เอาให้คนที่จบด็อกเตอร์มีประสบการณ์ชีวิตจนถึงอายุ70เนี่ยนะเล่าทุกอย่างให้เด็กเพิ่งคลอดได้2 เดือนเนี่ยฟังทุกเรื่องเลยนะ เล่าให้ฟังหมดเลยไหม โอ้ยในฐานะคุณปู่ผู้มีประสบการณ์ชีวิตเป็นด็อกเตอร์ตั้งแต่ยังหนุ่มบัดนี้อายุ70แล้วมีอะไรทั้งหมดจะถ่ายทอดให้คุณหลานอายุ2เดือนฟังทุกชนิดทุกประเภททุกอย่างเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าระวังหลานกับปู่ใครน่าสงสาร ปู่นี่น่าสงสารว่ามันเกิดอะไรขึ้นฉันใด พระพุทธเจ้าจะเล่าเฉพาะสิ่งที่มี สาระสิ่งที่มีประโยชน์อะไรที่จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขและเหมาะสมแก่คนนั้นด้วย พระองค์นั้นเวลาสอนธรรมพระองค์สอนเช่นนั้นไม่ใช่ว่าโอ้ยเล่าไปหมดทุกเรื่อง จนเรียกว่าขยะเต็มไปหมดหรือว่าไม่เหมาะกับบุคคลนั้นบอกไม่มี นั้นพระองค์เนี่ยจะใช้พุทธพจน์เหมาะสมเพราะฉะนั้นพระองค์แสดงธรรมนั้นหมู่สัตว์ทั้งหลายจึงได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ แต่สำหรับในสูตรนี้พระภิกษุทั้งหลายนั่งสนทนากันในเรื่องของอดีตว่าอดีตนั้นเป็นอย่างไรแต่ถ้าในพุทธวงศ์นั้น พระสารีบุตรเห็นความน่าอัศจรรย์ของพระพุทธเจ้าพระสารีบุตรก็เลยคิดว่าโหพุทธานุภาพยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะทั้งพุทธลักษณะพุทธสรีระพุทธคุณต่างๆเนี่ยพระองค์ยิ่งใหญ่เหลือเกินเนี่ยนะพระองค์ตั้งความปรารถนาที่จะมาเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ พระองค์นั้นบำเพ็ญบารมีอย่างไรจึงได้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะแล้วใช้เวลาขนาดไหนจึงได้เป็นพระพุทธเจ้านั่นจะเป็นคำถามของพระสารีบุตรพระสารีบุตรจะถามแบบเจาะลึก นะเรียกว่าสุดๆเลยว่างั้นเถอะแต่ถ้าเป็น พระภิกษุทั้งหลายท่านก็จะสนทนาในขอบเขตทั่วๆไป เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะเอาตรัสเล่าเฉพาะเมื่อ91กัปที่แล้วจะไม่เล่ายาวในลักษณะคล้ายๆกับพุทธวงศ์จะไม่เล่าขนาดนั้นแต่เนื้อหาก็คล้ายๆกับพุทธวงศ์